สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาไลฟ์เรือจอดไว้ทิ้งนานเขาจะซ่อม <laughs> ซ่อมแต่จอดไว้นานเป็นหลายเดือนแล้ว เราก็เลยมาไลฟ์ให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เรือประมง เรือเล็กนะคะ นี่เรือเล็ก เรือไม่ได้ลงทะเลนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นประเทศไอซ์แลนด์ขั้วโลกเหนือค่ะ มาดูมารับชมเรือกันจ้า <laughs> ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตไลฟ์เรือนะจ๊ะ เรือก็มาจอดทิ้งไว้ สวัสดีพี่น้อง อากาศเริ่มลมเริ่มเย็นแล้วจ้า ตอนนี้ประมาณ 4:30นะคะ ที่ประเทศไอซ์แลนด์ เรือประมง เรือจับปลานะคะ เรือจับปลาวันนี้เราได้มาขึ้นไลฟ์ทีนี้เขามาจอดไว้ รอซ่อมนะคะ ฝั่งโน้นทะเลนะคะ ฝั่งโน้นทะเล ทะเลนะคะ ฝั่งโน้นทะเลค่ะ นี้เรือก็มาจอดไว้นะคะ เรือมาจอดไว้ เรือมาจอดเก็บไว้ ไม่ได้ใช้งานนะคะกำลังจะทำใหม่ ตกแต่งทาสีไอซ์แลนด์มีเรือประมง เรือจับปลาเยอะนะคะ มีทั้งปลาสับบะ ปลากุ้ง ปลาแซลมอนนะคะ ไอซ์แลนด์ เป็นเมืองที่ จับปลาเยอะนะคะ มีโรงงานปลา โรงใหญ่อยู่ในเรควิก แกรนตี้นะคะ เป็นโรงปลาแกรนตี้ นั่นเรือใหญ่ นั่นเรือใหญ่ลงจับปลา อ๋อ มีโรงงานใหญ่มากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดี เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกคนนะคะ ช่องอัมพร iceland chanel ขึ้นไลฟ์ ให้ดูเรือ เรือจอดไว้เฉยๆ ไม่ได้ใช้งานนะคะ เรือจอดไว้เรามาขึ้นไลฟ์ขออนุญาต เจ้าของบ้านแล้วค่ะ ขึ้นไลฟ์โชว์เรือจะทาสีใหม่จะปรับปรุง ไม่ได้ลงทะเลนะคะ คุณเมย์คุณเมย์สวัสดีจ้าพี่อัมพรสวัสดีค่ะคุณสิริวัล เรือของเพื่อนเลยเอามาขึ้นไลฟ์ <laughs> ไม่มีอะไรใครจะลงทะเลมั่งจ๊ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ คุณสิริวัล วันนี้สิริวัลยังไม่เห็นขึ้นไลฟ์เลย อย่าคิดเยอะดีเสมอ สวัสดีค่ะ คุณอำพร อย่าคิดเยอะดีเสมอ love สามครับ ใครน้อนี่ อย่าคิดเลอะเยอะดีเสมอ คุณลูอีสขาขา <laughs> มาเอาเรือไปลงทะเลหน่อยนี่ เรือจอดไว้นานแล้วนี่ เรือจอดไว้นานมากเลยเนี่ย เจ้าของเรือเขามาจอดไว้ซ่อมไม่ได้ลงทะเล สวัสดีค่ะ คุณลูอีสอยาก สวัสดีค่ะ คุณอย่าคิดเยอะ แล้วแต่คิด <laughs> มาอีกช่องแล้วแล้วแต่คิดใครเนาะแล้วแต่คิดดีเสมอ สวัสดีคุณอมพรสวัสดีแล้วแต่คิด ดีเสมอ คุณสิริวัลก็สวัสดีคุณลูอีส แล้วแต่จะคิด love ห้าครับ ขอบคุณนะคะ แล้วแต่จะคิดขอบคุณมาก ๆ ที่แวะมาให้กำลังใจจ้า ขอบคุณนะคะ แล้วแต่คิด ใครเนาะ FC นะใครเนาะ คุณดูอินบอก สิริวัลสวัสดีค่ะ คุณยายสุภาหัวเราะเลยเข้ามาโดโดคุณยายมาลงเรือเนี่ย ยายเอาเรือไปลงเอาปลาประมงไหม แล้วแต่จะคิดดีจ้า คุณยายบอกเลิฟ6จ้า สิริวัล ใช่เราเองคุณลูอีส ไม่ได้ ช่องนี้ไม่คุณ ทุกวันเมื่อก่อนตอนขึ้น ทำชั่วโมงอ๋อ ช่องรองช่องรองแล้วแต่คิด ให้หัวใจพลังบวกขอบคุณนะคะแล้วแต่คิด แล้วแต่คิดให้หัวใจพลังบวกมารัวๆคนสิริวัลกับคุณยายสุภาสวัสดีนะคะทักทาย แล้วแต่คิดก็หัวใจพลังบวก อย่าคิดเยอะดีเสมอ <laughs> อย่าคิดเยอะดีเสมอเนี่ยช่อง สองช่องนี้เป็นคนเดียวกันไหมคะ อย่าคิดเยอะดีเสมอ ใช้ FC ของ <laughs> ใช้ FC ของสาวภูทรหรือเปล่าคะเนี่ย ลูอีทคะลูอีทจ๋าสวัสดีจ้าจากยายสุภาจ้าอย่าคิดเยอะดีเสมอให้พลังบวกอย่าคิดเยอะดีเสมอ ใช่ ใครน้อยอย่าคิดเยอะ ตั้งช่องอย่าคิดเยอะก็คิดเยอะอยู่แล้วไม่เห็นเจอกันน่ะรูปโปรไฟล์ก็ไม่มี ก็ไม่รู้จักกันเลยเนี่ยอย่าคิดเยอะ <laughs> ดีเสมอ คุณละอิดไม่ คุณอัมพรอ่านสิริวัลก็เลย บอก แค่ สิริวัล <laughs> สิริวัล ช่องเดียวกันครับ อย่าคิดเยอะช่องเดียวกันใช่ไหม แล้วแต่จะคิดให้หัวใจพลังบวกไม่เห็นรูปโปรไฟล์ก็ ผู้ใดผู้ใด ผู้ใดอยู่จังหวัดอีหยังอยู่ไทยอยู่จังหวัดอะไรจ้าแล้วแต่จะคิด อย่าคิดเยอะ เป็นช่องเดียวกันเป็น FC เหรอ คุณเมย์คุณเมย์ อันนี้เป็นช่องรองของสิริวัล คุณยายสุภาก็หัวใจกอดๆมานะคะ วันนี้คุณยายไม่ได้ไปไหนเลยจ้าคุณยายจ้าทำคลิปหรือเปล่าวันนี้ คุณยายสุภาลมก็แรง หนาวนะเนี่ย อยู่ติดทะเลนะ น้องเมย์อยู่ติดทะเล อย่าคิดมากนะ เดี๋ยวตกทะเล <laughs> ทางนู้นทะเล บรรยากาศทะเล สราวุธรุ่งโรจน์ ว้าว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 สราวุธสวัสดีครับคุณอัมพรสราวุธรุ่งโรจน์ สวัสดีค่ะสราวุธเลิฟเจ็ดครับสราวุธรุ่งโรจน์ให้หัวใจมานะคะ ยินดีที่ได้รู้จักจ้ายินดีที่เข้ามาให้กำลังใจค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจกันนะคะ คุณเมย์สวัสดีค่ะคุณสราวุธยังไม่นอนอีกเหรอคะ <laughs> เขานอนดึกเขาสายเว้นสายเว้นสราวุธนอนดึก แล้วแต่คิดก็หัวใจพลังบวกมานะคะ เดินไปฝั่งนู้นก็ทะเลนะคะเนี่ย อยู่บ้านติดทะเลก็ไม่มีอะไรจะขึ้นแล้วนี่ขึ้นมาดูทะเลกัน <laughs> ยายสุภาทำคลิปลงไปแล้วจ้าอัมพร จ้าจ้าจ้าเดี๋ยวแวะไปชมนะคะ สราวุธก็หัวใจกอดกอด ไม่ได้เจอสราวุธรุ่งโรจน์นานเลยเนี่ย ได้รับ เงินเดือนแล้วบอก <laughs> สราวุธได้รับเงินเดือนแล้วบอก ทำคลิปก็ไปดูคลิปนะคะ สวัสดีครับคุณสิริวัล ศรีวันศรีวัน จากสราวุธนะคะ ไม่ได้มาหานานกุญแจยังมีอยู่เลยเนี่ย <laughs> ลืมล้างกุญแจเป็นหลายเดือนแล้วเนี่ย มีเสียงนกเสียงกาธรรมชาติมีทั้งลมมีทั้งเสียง นกอะไรไม่รู้ร้องก็กล้าจ้านะจ๊ะสราวุธ ได้เก็บเงินเดือนนี้ยังเนาะได้เงินเดือนรับเงินเดือนทุกเดือนไหมเนี่ยสราวุธ ขอบคุณหัวใจกอดๆมาให้อัมพรจ้า อย่าคิดเยอะ ให้หัวใจพลังบวกขอบคุณนะคะอย่าคิดเยอะ น้องเมย์ก็หัวใจมานะแล้วแต่จะคิดก็ส่งลูกแมวมานะคะ โอ้มีนกมาไหนไหม ธรรมชาติธรรมชาติดูทางโน้นก็ทะเลนะคะหนาวเลยเนี่ยใกล้ทะเลลมพัด เสียงดังไหมได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมคุณลูกอีทคุณสราวุธสวัสดีจ้าจากลูกอีทนะคะ เสียงลมเข้าไหมได้ยินลมเข้าไหมลูกอีท คุณลูกอีทก็ให้หัวใจมานะคะ สราวุธก็ให้รูปแมว วันนี้ใช้ไม่ได้นะคะเรือนี้ใช้ไม่ได้เขากำลังจะปรับปรุงจะซ่อม <laughs> มาจอดไว้นานแล้วว่าจะทำ ขึ้นไลฟ์ตั้งแต่ แดดมันมัวแต่ไปที่อื่นเลยวันนี้มีโอกาสก็เลยได้ขึ้น ไลฟ์ให้ดูเรือนะคะเรือ ไอซ์แลนด์มีการประมงมี เรือเยอะลงไปจับปลา มาไอซ์แลนด์ต้องกินปลานะคะ ปลาเยอะมากเลยมาไอซ์แลนด์ มีทั้งปลาสบะ <laughs> ปลาดูด้า ปลา แซลมอน มีปลาแดงด้วยนะมีปลาแดง ปลากระพงขาว <laughs> ปลากระพงขาวไม่มียายมุ้ยชอบกินยาเอ นึ่งปลากระพงขาวไปไทยได้กินหรือเปล่าคุณยายมุ้ยปลานะ แล้วแต่จะคิดก็ส่งรูปแมวมาจ้าน้องเมย์ก็หัวใจก่อนๆแล้วคุณโลอิสก็ส่งตุ๊กตุนน่ารักน่ารักมานะคะแล้วแต่จะคิดก็ให้ลูกแมวมาทักทาย เข้าเข้าเข้า ปิดเสียงไหมเข้าเข้า 120 นาทีพอลมแรง ปิดเสียงไหมเนี่ยลมมะ พี่สราวุธได้กินทุเรียนไหมเนี่ยส่งรูปแมวมาเยอะกินทุเรียนเผื่อไหมสราวุธ ลูอิสอร่อยค่ะยายชอบค่ะ กินอะไรเนาะปลานึ่งมะนาวเหรอยายชอบกินปลานึ่งมะนาว อร่อยปลา ปลากระพงขาวนึ่งมะนาว ที่นี่ไม่มีเลยที่ไอซ์แลนด์ต้องไปหาซื้อ อย่าคิดเยอะส่งรูปแมวมาอีกนะคะใครเนาะอย่าคิดเยอะดีเสมอดีต่อกันดีต่อใจดีต่อเพื่อนๆนะคะ ฝาก ช่องดีฝากช่องใหม่ด้วยนะคะอย่าคิดเยอะ ติดตามให้ด้วยนะคะ ใช่ ลูอิสอร่อยอร่อยคุณยายบอกอร่อย ยายทำไง ทำยังไงทำเหมือนกันไหมเนาะ นึ่งแบบไหนจ้าคุณยายนึ่ง <laughs> ยายยัง ไปกินร้านคุณยายสุภากินร้าน อีก2 นาทีขอลงไลฟ์แล้วค่ะลมแรงมากเลยจ้าหนาวหนาว ฝนลงมาแล้วฝนมาแล้วจ้าทุกคนฝนทั้งลมทั้งฝนมาแล้วปล่อยปล่อย อีก2 นาทียกมือขึ้น bye bye ได้เลยจ้ายกมือสีชมพูมาได้เลยนะคะอัมพรจะลงไลฟ์แล้ว ขอบคุณนะคะคุณสราวุธ ขอบคุณแล้วแต่คิดนะคะ ขอบคุณคุณเลคิดมาก ลมแรงมากแล้วน้องเมย์ <laughs> ฝนตกปล่อยๆแล้ว Bye bye จ้าขอบคุณนะคะคุณสราวุธขอบคุณค่ะสิริวัลขอบคุณนะคะคุณลูอีสขอบคุณคุณยายมุ้ยขอบคุณแล้วแต่คิด ขอบคุณคุณสราวุธขอบคุณคุณลูอีสขอบคุณสิริวัล ลงแล้วหรือฝนตกจ้าลูอีสลงแล้วจ้า Bye bye นอนหลับฝันดีนะคะ เจอกันใหม่นะคะดูแลสุขภาพด้วยนะคะจ้า น้องเมย์ ไอซ์แลนด์อย่างนี้แหละไอซ์แลนด์บรรยากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะบรรยากาศอยู่ๆก็ฝนตกอยู่ๆก็ลมเงี้ย ขนาดหน้าร้อนของเขานะ <laughs> คุณลุยอีส bye bye อย่าคิดเยอะขอบคุณนะคะอย่าคิดเยอะ bye bye อย่าคิดเยอะ bye bye แล้วแต่จะคิด ขอบคุณนะคะที่ให้กำลังใจเนาะอยู่ที่ไหนเนาะ อยู่ เมืองไทยอยู่อะไรคะอยู่เมืองอะไร แล้วแต่คิด แล้วแต่คิดอยู่จังหวัดอะไรคะประจวบคีรีขันธ์โอ้ ประจวบ อยู่ จะประจวบคีรีขันธ์ ขอบคุณนะคะขอบคุณที่แวะมาให้กำลังใจจ้าขอบคุณมากๆนะคะนอนหลับฝันดีค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ หัวหินหัวหินโอ้ย จวบหัวหินไปเที่ยวหัวหิน หัวหิน ทะเลสวยนะหัวหิน หัวหินทะเลสวยมากเลยน่าไปเที่ยวนะคะ ขอบคุณนะคะแล้วแต่คิดขอบคุณ มากๆเลยขอบคุณนะคะคุณลูอีสขอบคุณ คุณเมย์สิริวัลขอบคุณสราวุธรุ่งโรจน์แล้วแต่ที่จะคิด bye bye นอนหลับฝันดีนะคะแล้วที่จะคิด bye bye ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะคุณยายสุภาจ้าขอบคุณมากๆค่ะ bye bye เจอกันใหม่นะคะ bye bye ฝนตกแล้ว